ทางช่องเจ็ดแจ้งข่าว มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงนำ ล่าสุดแอดมินช่องเจ็ดได้แจ้งข่าวมาจากกองละครเรื่องรอยรักรอยบาปนะคะทุกคนที่นำมารีเมคใหม่ ซึ่งตอนแรกทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าผู้ที่รับบทเป็นพระยาวิสุทธ์ก็คือพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์นั่นเอง แต่ล่าสุดนะคะ ทางช่องเจ็ดเนี่ยได้แจ้งว่าผู้ที่จะมารับบทนี้ก็คือฟลุคเกริกพลนั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงนำก็คือเฮียอ๋อมของเราเนี่ยก็คือมีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ร่างกายยังไม่พร้อมทำงาน ก็เลยขอพักงานละครชั่วคราว ถ้าหายดีเมื่อไหร่คงกลับมามีผลงานชิ้นใหม่ๆ ให้แฟนๆได้รับชมกันแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็สามารถติดตามผลงานของพระเอกของเราได้ ในสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาคสามนั่นเอง แถมเรื่องนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ แต่จะเป็นอะไรนั้นก็มารอลุ้นกัน บอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์เนาะ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวก็มีข่าวหลุดออกมาบ้างแล้วแหละ แต่รอช่องดีกว่า ชัวร์ที่สุด ก็มาพูดกันถึงการเปลี่ยนตัวนะคะ เท่าที่อ่านจากคอมเมนต์เนี่ยไม่มีดราม่าแต่อย่างใด ทุกคนเข้าใจ แล้วก็หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฟลุคเกริกพลเนี่ยเหมาะกับบทนี้ด้วยวัยนะคะ ก็เหมาะสมเลย แล้วก็มาเล่นช่องเจ็ดครั้งแรกด้วย คลิปนี้เอาข่าวมาฝากแค่นี้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย